กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวของรูโหว่ชั้นโอโซนที่เกิดใหม่ ใหญ่กว่าทวีปแอนตาร์กติกาถึงสองเท่าครับ ข้อมูลล่าสุดจากดาวเทียมคอเปอร์นิคัสเซนติเนลขององค์การอวกาศยุโรปพบว่าเกิดรูโหว่ใหม่ขนาดยักษ์ในชั้นโอโซนของบรรยากาศโลก โดยรูโหว่นี้อยู่เหนือขั้วโลกใต้ ทั้งมีขนาดใหญ่กว่าทวีปแอนตาร์กติกาถึงสองเท่า นี่คือหนึ่งในรูโหว่ของชั้นบรรยากาศโลกซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยเหล่านักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากเหตุภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดที่ประเทศตองกาเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง บรรยากาศชั้นโอโซนอยู่ที่ระดับความสูง สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรเหนือพื้นโลก ประกอบไปด้วยโมเลกุลของก๊าซที่มีอะตอมของธาตุออกซิเจน สาม ตัว ซึ่งช่วยปกป้องสิ่งมีชีวิตบนโลกจากอันตรายของรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ ยู วี จากดวงอาทิตย์ ในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีการค้นพบรูโหว่ขนาดยักษ์ในชั้นโอโซน แถบขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ทำให้ประชาคมโลกร่วมกันทำอนุสัญญาห้ามการใช้สาร ซี เอฟ ซี ซึ่งส่งผลให้รูโหว่ในชั้นโอโซนบางแห่งปิดตัวและหลายแห่งมีขนาดเล็กลงทว่ามวลอากาศเย็นของฤดูหนาวในแต่ละปีทำให้เกิดเมฆบางชนิดที่ทำลายก๊าซโอโซนได้ จนในปัจจุบันยังคงเกิดรูโหว่ตามฤดูกาลในชั้นโอโซนเหนือขั้วโลกทั้งสองแห่งอยู่ อย่างไรก็ตามรูโหว่ชั้นโอโซนเหนือขั้วโลกใต้และทวีปแอนตาร์กติกาในปีนี้มีขนาดใหญ่โตจนน่าตกใจ โดยเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมารูโหว่ดังกล่าวได้ขยายขนาดใหญ่ขึ้นสูงถึง ยี่สิบหก ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งคิดเป็นพื้นที่ใหญ่กว่าทวีปอเมริกาเหนือและคิดเป็นสองเท่าของพื้นที่ทวีปแอนตาร์กติกาเอง รูโหว่ในชั้นโอโซนของปีนี้ยังมีความกว้างใหญ่เทียบได้กับประเทศจีนและประเทศรัสเซียรวมกัน ทั้งยังมีขนาดใหญ่เป็นสามเท่าของพื้นที่ประเทศบราซิลอีกด้วย ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางแห่งยุโรประบุว่ารูโหว่ในชั้นโอโซนเหนือขั้วโลกใต้ของปีนี้ก่อตัวเร็วขึ้นกว่าปกติตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคม ซ้ำยังขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจเป็นเพราะการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำที่ประเทศตองกาเมื่อช่วงต้นปี ยี่สิบสอง โดยเหตุการณ์นี้จัดว่าเป็นการระเบิดที่ทรงพลัง ยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูที่ถล่มเมืองฮิโรชิมา หนึ่งร้อย ลูกรวมกัน และยังทำให้เกิดกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นสูงสุดในประวัติศาสตร์โลก นักวิทยาศาสตร์ของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางแห่งยุโรปสันนิษฐานว่าการปะทุอย่างรุนแรงของภูเขาไฟใต้น้ำที่ตองกาได้ดันให้โมเลกุลน้ำถึง ห้าสิบ ล้านตันลอยขึ้นสู่บรรยากาศชั้นบนของโลกทำให้มีไอน้ำเพิ่มขึ้นในบรรยากาศถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ซึ่งไอน้ำที่แตกตัวเป็นอนุภาคมีประจุสามารถจะทำลายชั้นโอโซนได้เช่นเดียวกับสาร ซี เอฟ ซี อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางแห่งยุโรปประเมินว่าการเกิดรูโหว่ยักษ์ในชั้นโอโซนตามฤดูกาลเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่าวิตกและมันน่าจะปิดลงได้เองภายในเวลาอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าส่วนแนวโน้มการเยียวยารูโหว่ในชั้นโอโซนทั่วโลกนั้นหากปริมาณของสาร ซี เอฟ ซี ที่ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศยังคงต่ำอยู่เช่นนี้คาดว่ารูโหว่จะปิดตัวลงได้อย่างสมบูรณ์ในปี สองพันห้าสิบ ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนักวิทยาศาสตร์มีการถกเดือดรูโหว่เกิดใหม่ขนาดยักษ์ในชั้นโอโซนเขตร้อนมีอยู่จริงหรือไม่ เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วศาสตราจารย์ลู่ชิงบินนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอเตอร์ลูของแคนาดาอ้างว่าเขาได้ค้นพบรูโหว่ในชั้นโอโซนเขตร้อนซึ่งมีขนาดใหญ่ยิ่งกว่ารูโหว่เหนือทวีปแอนตาร์กติกาถึงเจ็ดเท่าแต่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากกลับไม่เห็นด้วยกับผลวิจัยนี้ รายงานการค้นพบดังกล่าวซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร เอ ไอ พี Advances ของสถาบันฟิสิกส์อเมริกันระบุว่าศาสตราจารย์ลู่ได้วิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมในอดีตเกี่ยวกับองค์ประกอบทางเคมีในชั้นบรรยากาศจนพบว่ามีรูโหว่ขนาดยักษ์ในชั้นโอโซนของเขตร้อนหรือบริเวณละติจูดที่ สามสิบ องศาเหนือถึง สามสิบ องศาใต้ของโลกซึ่งรูโหว่นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน ผลวิจัยของศาสตราจารย์ลู่ชี้ว่ารูโหว่ชั้นโอโซนที่ค้นพบใหม่นี้แตกต่างจากรูโหว่เหนือทวีปแอนตาร์กติกาซึ่งจะเกิดขึ้นเฉพาะในฤดูใบไม้ผลิเท่านั้นแต่รูโหว่ของชั้นโอโซนเขตร้อนกลับคงอยู่ตลอดเวลาโดยมีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลและอย่างลึกลงมาในบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรเหนือพื้นโลกรูโหว่ของชั้นโอโซนเขตร้อนมีขนาดใหญ่ครอบคลุมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลกเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอันตรายจากรังสี ยู วี บี ซึ่งทำลายสุขภาพของประชากรจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นมะเร็งผิวหนังระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลงไปจนถึงส่งผลกระทบต่อการเกษตรรวมทั้งระบบนิเวศทางทะเลด้วยศาสตราจารย์ลู่กล่าวงานวิจัยของศาสตราจารย์ลู่ยังชี้ว่าแม้ทั่วโลกจะห้ามการใช้สาร ซี เอฟ ซี ที่เคยเป็นสาเหตุหลักในการทำลายชั้นโอโซนไปแล้วก็ตามแต่รูโหว่ใหม่ในชั้นโอโซนเขตร้อนก็ยังเกิดขึ้นได้จากปัจจัยหลักคือความรุนแรงของรังสีคอสมิกในอวกาศนอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ทำให้บรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์เหนือเขตร้อนมีอุณหภูมิต่ำลงยังทำให้รูโหว่เกิดใหม่นี้มีสภาพคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลอีกด้วย อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของชั้นบรรยากาศโลกหลายคนต่างออกมาแสดงความเห็นคัดค้านต่อผลการค้นพบของศาสตราจารย์ลู่โดยชี้ว่าเขาสร้างแนวคิดเกี่ยวกับรูโหว่ในชั้นโอโซนเขตร้อนขึ้นมาได้เพราะหลีกเลี่ยงไม่ใช้นิยามดั้งเดิมของวงการดาราศาสตร์ที่กำหนดว่ารูโหว่ชั้นโอโซนนั้นคือพื้นที่ซึ่งมีระดับความเข้มข้นของก๊าซโอโซนต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ หน่วยดอบสันหากใช้นิยามดั้งเดิมข้างต้นแล้วรูโหว่ในชั้นโอโซนเขตร้อนจะไม่มีอยู่จริงแม้ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาชั้นโอโซนในแถบนี้ถูกกระแสลมที่เปลี่ยนแปลงจากภาวะโลกร้อนพัดพาให้มันกระจายตัวออกและเบาบางลงเรื่อยๆก็ตามศาสตราจารย์ลู่ยืนยันว่าเกณฑ์ใหม่ที่เขาใช้ตัดสินว่ามีรูโหว่ของชั้นโอโซนในเขตร้อนนั้นถูกต้องเนื่องจากเป็นเกณฑ์เดียวกับที่ใช้นิยามรูโหว่ในชั้นโอโซนเหนือทวีปแอนตาร์กติกาซึ่งนิยามดังกล่าวถือว่าบริเวณที่มีการสูญเสียโอโซนเกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับภาวะปกติจัดว่าเป็นรูโหว่ในชั้นโอโซนได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามบรรดานักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาประเด็นเดียวกันยังคงไม่เห็นด้วยกับศาสตราจารย์ลู่โดยชี้ว่าเขาใช้ข้อมูลเก่าจากช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มาวิเคราะห์ซึ่งเทคโนโลยีในยุคนั้นยังไม่สามารถให้ข้อมูลที่เป็นหลักฐานยืนยันได้เพียงพอทั้งยังละเลยที่จะพิจารณาข้อมูลจากการวิจัยสมัยใหม่ร่วมด้วยซึ่งงานวิจัยล่าสุดจำนวนมากปฏิเสธการมีอยู่ของรูโหว่ในชั้นโอโซนเขตร้อนนอกจากนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาการปล่อยจรวดนำส่งดาวเทียมสอดแนมของกองกำลังอวกาศสหรัฐอาจสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยต่อบรรยากาศโลกเพราะการเผาไหม้เชื้อเพลิงปริมาณมหาศาลทำให้บรรยากาศชั้นบนหรือไอโอโนสเฟียร์เกิดแหว่งเป็นรูโหว่ชั่วคราวทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ